วันนี้วันที่ สิบหก เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เป็นวันที่ตรงกับวันอังคาร เดือนกันยา ปีมะเส็ง มาดูว่าลัคนาราศีมูลฐาน ของบุคคลที่เกิดในวันใดบ้าง ที่จะมีลักษณะของ อ่าเศรษฐี หรือเศรษฐีอมุตตโชคที่มันประจวบของวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ สิบหกเนี่ยนะครับเป็นวันที่จะต้องประกาศและ ประกาศว่า ย่อมมีเศรษฐีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในวันที่สิบหก หรือทุกวันที่หนึ่ง ประจำเดือนนั่นนะนะครับ จะต้องมีลักษณะของเศรษฐีเกิดขึ้นใครกันบ้างที่มีสิทธิ์มีส่วนในเรื่องของดวงนะครับในเรื่องของดวงว่า คนที่มีสิทธิ์มีส่วนมีเขตมีข่าย ในลักษณะของเศรษฐีอมุตตโชคหรือในส่วนของ ความเป็นมหัทธโนฤกษ์นะครับ ลุงหนวดได้วิเคราะห์แล้วนะครับว่ามีคนวันอาทิตย์นะครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้แต่วันนี้วันอังคารนะแต่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นเดือนใดปีใดก็ตาม มันจะมีลักษณะราศีมูลฐานเข้ามาพาดผ่านหรือเข้ามาอยู่ใน รัศมีอยู่ในองศาณตรงนี้ให้อ่านในเรื่องของ อความเป็นเศรษฐีอมุตตโชค นะครับในความเป็น ราชาโชคเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีส่วนของเป็นมหัทธโนฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เป็นวันดีใครที่เกิดวันอาทิตย์นะครับก็ถือได้ว่ามีสิทธิ์มีส่วนอยู่ในคำว่าเศรษฐีอมุตตโชคนั่นเองนะครับอาจจะเรียกว่าการพนันขันต่อเรียกว่าอาจจะ การ เสี่ยงดวงพนันอะไรก็ตามหรือจะทำมาค้าขายหรืออาจจะสัมมาชีพอะไรก็ตามจะสำเร็จประโยชน์ในเรื่องของ ความเป็นโภคทรัพย์เกิดขึ้นนะครับมีโภคทรัพย์เกิดขึ้นอันได้แก่บ้านร้านรถที่ดินธุรกิจ สัมมาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งอันจะต้องสำเร็จสมประสงค์นั่นเองนะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ อนอกจากนั้นก็ยังมีคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ คนวันจันทร์ นะครับในวันนี้ก็ถือว่าลงดาวลาภะ